หมายแรกหนึ่งทนาการกล <magical S 1> ิ่นกระโทวิทยาลัย <And S 2> อาชีวศึกษาโป <I 'm S 2> ลีเทคนิคระยองหมายเลกสอง สิทธิ์ที่รัฐหาทุนวิลัยเทคโนโลยีปัญญาธิวัตหมายเล็กตาม ชพรวันมาลีวิทยาลัยเทคโนโลยีวาน,นิชบริหารธุรกิจหมายเลขสี่จักปริดแก้วงหม วิทยาลัยเทคโนโลยีาลยกาิชยาการสัตหีหมายเลข5จักกริฑเกิดกล้าวิทยาลัายเทคโนโลยีวิศวกรรมแหลมฉบงัง N n t e ท ฝ่ายเลขหกสันพัฒนินิววดีวิทยาลัยเทคโนโลยีประจวบคีรีขันธ รปหมายเลข8ไชยชานวิริยะพรพัน์ วิทยาลัยเทคโนโลยีภาคตะวันออกอ e ีเทปหมายแรกสเ็ชาน,นชัยมงคลวิทยาลัยเทคโนโลยีเมืองชนทาน,นิชยาการ หมายเลข12วารรุตไกรจกักวิทยาลัยเทคโนโลยีวิศวกรรมบริาหารธุรกิจ หมายเลขสิบสามรันชานาล์เต่าสุวรรณวิทยาลัยเทคโนโลยีไทยบาดาลหมายเลขสิบสี่พระพิชาชูชาวนา วิทยาลัยอาชวศึกษาดุสิตภา,านิเชียการนนทบุรีหมายเลข15ศหิรพงษพันปปพธุปภาตวิทยาลัยเทคโนโลยีเมืองชนบริหารชลกิจ เลข16ปฏิทานจันแก้ววิยทยาลัยเทคโนโลยีบ้านโป่งบริหารธุรกิจหมายเลข17ทยากรปีรัฐวิทยาลัยเทคโนโลยี IRTC หาามหายเลข18เฉลิมชัยจันแย้ววิทยาลัยเทคโนโลยีชนบุรี เมายเลข20นาแส,สมสเรอสีวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจนนทบุรีหมายเลข20นาทีมีเรอร์วิทยาลัยเทคโนโลยีบริหารธุรกิจอายุทยา 1 11. เศฐาเฉินโรงเรียนราชบุรีบริหารธุรกิจหมายเลขยี่องพาสุขเอียดอมอเววิทยาลัยอาชวศึกษาบริหารธุรกิจ การนุบีบหมายเลข23อุดมศักดิ์พวงพิกุญวิทยาลัยเทคโนโลยีพัฒนาเว่ หมายเลข24ทำนิตมันนาวิทยาลัยเทคโนโลยีไทยเป็นจาาบริหารธุรกิจชนบุรี เ25ภพพักการชนะเกวิยก 4, 1, 2, ทย์ลทยเทคโนโลยีสีบอกรกาหมายเลข26พินิดพุชาโผโรงเรียนพัฒนวิทย์บรหางธุรกิจ หมายเลข27สหรัฐอินเจริญวิทยายลัยเทคโนโลยีศรีราชา หมายเลข28่สเศรษฐศักดิ์ยกสุริย,ย,ย์วิทยาอชวัฒน์สาพระเชาเทพชรบุรีหมายเลข2ี่าชากรนท่นะ วิทยาลัยเทคโนโลยีภาคตะวันออกอีเทคชนบุรีหมายเลข30มวุฒิชัยเจริญคุณวิทยาลัยอาชีวศึกษาภาควิชียการปราจีนบุรี วิทยาลัยเทคโนโลยีบางประกงบริหารธุรกิจหมายเลข32สิบสองสุพัฒธนจันทรา,า,สา,าสวัสดิส์วิทยาลัยอาชวัชร์าอมศินอุปถัมภ์ นักหานักาผิวอ่อนวิทยาลัยเทคโนโลยีบริหารธุรกิจสมุทรปราการครับและขอเสียงพวบมือให้กับผู้เข้าประกวดฝ่ายชายของเราทั้ง33คนด้วยครับ เป็นไงบ้างครับคุณจิธิดาครับแต่ละโรงเรียนนี่ไม่ยอมกันเลยนะคะอาจารย์จตุรง